วันนี้ นัตเตอร์จะไปโรงเรียนนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่รู้จะเข้าไปแล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แบบนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สองสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เขาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ไปไปเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานเด้อจ้า
ลม หน่อยๆมึงยา หน่อยหนึ่ง โอ้หลีอยู่ตัวนี้ งามๆเลย เสียงคนบักหลายเลย นี่ กำลังได้ ซ้ำนี่ เอาไปนำกัน นี่สองดอก อืมเดี๋ยวเอาออกมาให้มึง นี่ค่ะ สองดอก นี่ อืม เห็นอยู่นี่ ใส่ละ โอ้นี่ไง ไม่ไม่ปิด นี่ไง อืม ตะไคร้ ตะไคร้ค่ะ โอ้ อืม อืม นี่ต้องเอาเลยได้พี่น้อง ถ้าบ่เอาคนอื่นเขาก็มาเอา สามไข่อืม โอ้ได้มาใกล้ๆว่าแต่บ่แม่นเห็ด พี่น้องเห็ดหมานแล้วพี่น้องเห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดงเห็ดปวกแดงเก็บก่อนเก็บก่อน ตัดสถานที่ อืม กำลังงามๆเลย ดอกนี้ อุ้ย ขาปักขาวเลย อืมอีกดอกหนึ่งนี่หูอย่างใหญ่ ดอกอย่างใหญ่อืม ดอกหน่อยแท้ตัวนี้ นี่ อืม คละมา เอ้ยเป็นจันโสดบ่มีคนเห็นพี่น้อง บ่หาดีๆบ่เห็นอีหลีเด้ เฒ่าๆเฮ็ดปวกดอก
กลับบ้านแล้วพี่น้อง
ขายอย่างดีหมู่บ้านเขาบ่นะ
มึงพอได้กินพี่น้อง มื้อนี้เขาดงเดียวเด้อค่ะ เขาแคมป์รพช ได้เห็ดข้าวไข่เห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดปวกไฟนะคะ เห็ดปวกไฟปวกฟาน อันนี้แหละ ขายาวๆพอได้แกงค่ะพอได้กินพอได้ป่นเดี๋ยวมื้อแลงสิแกงค่ะถ้าบ่แกงก็สิป่นถามมึง อ้าวพี่น้อง
เดี๋ยวเอาหนาเชียงไว้บ้าง
ออก ออกจากดงแล้วก็เนี่ยล่ะค่ะมา อยู่หน้าวัดป่า วัดป่าบ้านผือ
เอาเส้นเล็ก เสล็กหมูหรือเนื้อ
นี่เด้อค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ หนุ่ยก็อยู่หม้องนี้ล่ะนี่นี่อยู่แต่หม้องนี้ล่ะนี่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมีเทิงก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูเด้อค่ะไผผ่านมาบ้านผือมาเก็บเห็ดก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวหม้องนี้เด้อจ้ะ อุ้ยจะแม่นหอมน้ำซุปเพิ่นเนาะมีบักพริกพวนนำเด้อ ของยายเป้งนี่ ยายเป้งเอาบักหอยมาขาย บักพริกพวนก็มีเด้อค่ะเอา น้ำซุป เนื้อตุ๋นเด้อค่ะ ตอนหลายๆโลด พิเศษตอนเด้อจ้ะกินตอนเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง จะได้ตาแจ้งๆหาเห็ดได้ง่ายๆเราอะ นี่ค่ะ น้ำตกน้ำใสอ้าวอย่ามึงพ่อใหญ่สู้ ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อล่ะ กระเทียมนี่เราเจียวเองเด้อพี่น้อง
น่าถามยายเบิ่งว่าใส่น้ำตกน้ำใส เอาน้ำตกหรือน้ำใสคะ น้ำใส
เราว่าเอาน้ำใสแล้วว่า หอมหอมพี่น้องน้ำซุปเพิ่นหอมหอมในเตาถ่านทั้งวันนะคะ
จนว่าเครื่อง
แล้วก็เคี่ยวจนพุ่นละ อืม อย่าลืมเด้อค่ะผ่านมาบ้านผือก็มาแวะ อู้เด้อๆๆแม่ค้าเกือบเฮ็ดถ้วยก๋วยเตี๋ยวเขาเหี่ยหลักอายพู้
อืมโอ้รุดมือ
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วจ้า
เอานะ
พี่พวนก็มี อ่าตัวฟังต้องถามสิเป็นโรงเรียนบ้านผือเด้อค่ะ นี่ค่ะลูกค้าแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง โอ้ ค่ะพี่น้องถึงบ้านแล้วหาอะไรครับ อืม
ไหนนมมันอ่ะ
นมก็นมหนูไง คุณครูให้นมมาหรือเปล่าวันเนี้ย
ขนมปังนมอันนี้
โหหิวมากเลยเหรอ
ใช่
เอาเข้าบ้านก่อนสิ สวัสดีครับหรือยัง
หนูจะกินเลย
แมวแมว มานี่มานี่
นะครับ
อันนี้เลิกเรียนแล้ว ใช่ไหม
ใช่
วันนี้จะกินอะไรครับ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนจะมากินขนมปังนะคะ
กินขนมปังกับอะไรครับ
อืมครับ
อือหือไหนนม นี่นมโรงเรียนนะคะ อืมหิวมากเลยเหรอ อุ้ยตาย ลูกผู้ขาไปโรงเรียนยังไงลมมาคือหิวขักแท้ อือหือ กินนมเยอะๆแล้วจะเป็นยังไง อืม
เอีย
อ้าวทำไมปิดอ่ะ
นอนหิวตอนกลางคืน
อ๋อ เอาปิดคลิปให้แม่หน่อยครับ
สำหรับคลิปนี้
แล้วไงต่อ ขอจบลงเท่านี้นะคะ ใช่ไหมลูก
ไม่มีเนื้อใส่เลย มันไม่ใส่ครีม
คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี่ละค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์คุยกันได้เด้อค่ะ อย่าลืมดูโฆษณาให้พ่อใหญ่จัดเปอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ดูโฆษณาให้จัดเปอร์นะคะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีครับ อุ้ยบักอันนี้ จัดเปอร์ สวัสดีครับ อู้บ่คือบ่คือ